มาพี่น้อง ก้อยบักนาวครับรอบดึกครับพี่น้อง
ไปถึงสิ่งที่เราฝันไว้ไม่ได้
ก้อยบักนาวรอบดึก พี่น้องเอ้ย อยากนำบ่ครับมึงดู ก้อยบักนาวครับ สุ่มๆยั่วๆเลยครับ แซ่บเลยครับเนี่ย ครับ ผมก็เลย น่าก็ตื่น มีผมจะไปก่อนพี่น้องเอ้ย เลขก็บ่ถึก หาลำมันเนี่ย ก้อยบักนาวก้อยบักนาว
เราที่เตะปาร์ตี้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็
แซ่บที่เคยกินบ่ครับ ซอยบักพริกอ่อนใส่ ยำใส่กะปิหอมหัวแดง หอมแขกครับ น้ำปลาแดกน้ำปลา ใส่น้ำปลา ชูรสเข้าไปครับปลาร้าไหมปลาแดงไหม ว้าว แซ่บ ของสม สุดยอดพี่น้องไป นั่งกินดีๆครับผม
กูไปทำงานก่อนนะ
อืม หอมด้วยพี่น้องเนี่ย ครับ สมมาสมมาเรื่องมันจะตามตำรวจ ขอใส่กะปินิดหน่อยครับ น้ำปลาร้า ซอยบักพริก ลองให้กินมึงได้พี่น้องแซ่บอยู่ แซ่บ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปน้อยๆสั้นๆ
ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดก็ได้ อยากร้องก็ร้องออกมาก็พอ
คลิปที่บ่มีสาระ ตั้งที่ <laughs> ฝาให้ด้วยแหละพี่น้อง เห็นงานเด็กครับพี่น้องเมื่อนี่ นางเห็นที่ด้วยเขาว่าท่านแล้วอยู่ ไปจะได้ให้ลูกกับสร้างเขามาครับ ทางอุทิศเบิดแหละครับ มาเด้อมาเด้อ
เบอร์ชะมด
ริชลาเต้ค่ะ เบอร์ดี้ three in one Rich Latte ใหม่
อืม
เข้มข้นเต็มรสลาเต้ อร่อยนุ่มลงตัว เบอร์ดี้ three in one Rich Latte ใหม่แบบนี้แหละที่ใช่
อ่า
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Live the Ranger Life
ใหม่ คิว ซี เครื่องดื่มผสมน้ำผึ้ง
โอ้สมแบบบ่ต้องบอกผู้ใดเลยนี่
นิวซีแลนด์
อ่า
และผสมคอลลาเจนไตรเปปไทด์ สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม ไม่ใส่น้ำตาลทราย ไม่มีวัตถุกันเสีย เพิ่มการใส่ใจตัวเองด้วยคิวซีทุกวัน
ดวงของผมจะเอาชนะดวงร้ายๆของคุณวนิสาได้ และเราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน
ช่วงไปยังพี่น้องเฮียสัตว์ออกได้ปะ
คนอย่างฉันน่ะนะจะแต่งงานกับ
นี่แหละครับผม
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องความ
มากินของแปลกๆสิละ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับมากินมีชอบคลิปนี้ก็ได้
รักออกฤทธิ์อาทิตย์นี้เวลา
ผมมักก็เปิดผ่าน
เก้านาฬิกาเสนอเป็นตอนจบทางช่องสาม
นอนดึกครับ นี่ก็บ่เป็นสี่ห้าทุ่มแล้วบ่เนี่ยสามสี่ทุ่มแล้วครับแล้วผมตื่นเมื่อยครับ เป็นงานให้ลูกค้า บ่ได้หลับได้นอนเลยช่วงนี้
เขาไม่ควรยอมรับสิ่งที่ฉันเป็น
ต้องลงมือทำงานเอง ครับ สั่งแต่เขามาขายมัน บ่ใช่พี่น้องเอ้ย เราต้องเฮ็ดเองบ้าง
ผมก็จะเอาชนะใจคุณเอง
รักนิรันดร์จันทรา เริ่ม ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ทางช่องสามกด สามสิบสาม เจอแดดแรง จุดดำก็มาเร็วต้องกันแดดที่ช่วยลดเลือนจุดดำได้เลย
อืม
ใหม่ Light Complete Super ยู วี เอส พี เอฟห้าสิบบวกผสานพลังวิตามินซี
เช็ดแขว
ช่วยลดเลือนจุดดำและ
บ่กินบ่เฒ่า
กันจุดใหม่ทันที
<laughs> ยายตาดำบ่กินครับเป็นดอกคน
จาก Light Complete Super ยูวี
บ่ไหวว่าซั่น
ย้านท้องเสีย
โบพบพลังถ่าย charcoal ใหม่ ลดสิว
หอยทองมันบ่เสียดอก
ใจได้เหมือนแม่
ท้องมันก็อยู่กับเจ้าของกับบัดเฒ่านี่แหละ
ด้วยนวัตกรรมถ่าย charcoal ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
อื ม มาปวดมาโพดให้พี่น้อง ครับเหียสัตว์ออกเลยพี่น้องผมอ่ะ เด็กก็นี่นี่ครับเนี่ย
กิจกรรมที่ผมรักคือความ
ขึ้นจะกินก้อยบักนาว
ประกอบด้วยโปรตีน สาม ชนิดโปรตีน
มันเมียมีสีไม่ลูกก็บ่จัก
ของมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งวิตามินซี
<laughs> ว่าจันว่าเอ้ แพ้ท้องแท้เมียก็ได้บ่นี่ แม่นบ่เฒ่า
ออกไปกินอะไรเย็นๆกับเพื่อน
ฮะ
สงสัย
ก็เจอเรื่องเสียวฟันมา
สงสัยว่าจันว่า
พอมาเจอกับเซนโซไดน์ดิฟคลีน การเสียวฟันก็ลดลง ลมหายใจก็สดชื่นสะอาดครับลุงบอกเลยว่า
อื ม
happy มาก
วิตามินซีวอเตอร์ วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิ
โอ้ยผมสมพี่น้องเลย สมแห้ง
คุณ คุณ คุณเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
มันจบแล้ว ฉันเพิ่งบอกเลิกเขาไป
ไปแล้วครับผมบ่บ่ดอกครับ
เขาก็คงพูดอยู่ดีอะ
บ่ไหวสม